สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง To Be Charming Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น ป๊อปอิทไฟฟ้ากันนะคะ pop it ที่เขากำลังกำลังดังกันใน TikTok นะคะ นี่ค่ะ มีฐานด้วย แล้วก็มาแล้วค่ะทุกคนนะคะเราไปเอาไขควงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยตื่นเต้นมากเลยอะ ว้าวน้อง Care Bear น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสั่งสั่งมาเป็นสีม่วงนะคะ มีอีกอันนึงค่ะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้ค่ะเป็นของ เป็นของน้องชายนะคะ เป็นสีฟ้าน่ารักเหมือนกัน นี่อันนี้ของน้องชาย น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวรีบเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องมาเห็นแล้วเดี๋ยว โดนน้องว่า นี่นะคะ แกะกันเลย นี่เลยค่ะ เขาก็จะมี ถ้าเกิดเราอยากจะให้ pop it ขึ้นมาต้องกดตรงข้างหลังนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ ดันเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดได้เลยค่ะ ตามสีนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกันข้างหลังกันก่อนเลย อึ๊บ โอ้ย พังปะเนี่ย เออทำไมมันหลุดออกมา เออ ติดมาเข้าไปเหมือนเดิม โอเคค่ะ เรียบร้อย อ๋อเราว่านะคะต้องเก็บมันออกมาก่อน ใส่ฐานกันเลย มันจะใส่ได้ไหมอันเนี้ย โอ้ my god นี่โอเคค่ะได้แล้วค่ะทุกคน หวังว่าจะไม่มีอะไร ผิดพลาดที่ต้องตัดคลิปอีกนะคะ นี่ค่ะ ได้ค่ะสามก้อน มาใส่กันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ได้แล้วนะคะเพราะเรากว่าจะได้นะคะเนี่ย
โอ้ย
ใช้เวลานานอยู่นะคะ แต่เมื่อกี้ลองเล่นดูแล้วมันสนุกมากเลยค่ะ แต่ถ่านร้อนไปหน่อยเดี๋ยวกลัวมันจะพัง นี่ค่ะจะเล่นให้ดูนะคะ
กระดานมันใหญ่เกินไปปะ
ไหนก็บอกว่าทะแยงคือทะแยง
อ้าว
แต่ก็ไม่เคยฟังเรื่อง
เดี๋ยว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 
ให้พ่อเรียนเล่นแล้วแหละแม่แม่แม่ไม่รู้เรื่อง
แซนต้าหนูเจอแซนต้า
สนุกมากค่ะ
นี่ตอนนี้หนูมี ตรงนี้ ก็ก็ดี แต่อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่หนูแนะนำให้ อย่างนี้ดีกว่า ดีกว่า
แม่ว่าแม่ไม่แบบนั้น มา เอาใหม่เล่นแบบเล่นกับ เอ ไอ เถอะแม่ไม่
ไม่เอา หนูไม่เคยเรียน
เดี๋ยวนึงนะคะ ขอปิดแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็ไม่ลองดูเฉย
เราจะมา
ไม่เอา
มันสามารถเปลี่ยนเลเวลได้ด้วยนะคะ
ๆแล้วดูวิธีการวางหมากเป็นก้าวก่อนไหมแม่มีวิดีโอให้ดูเอาไหม
เอาสี่เลย
เอาไหม แม่ดูยูทูบมาเมื่อเช้านี้
อ่ะกดผิด
นี่เปิดเกมสิบเก้าอ่ะโน้ต อ่ะดูก่อน นี่ดู
สิบเก้าใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็จบตรงนี้
ไม่ไม่ไม่หนูไม่เล่นจะได้บ้าน
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับของเล่น
ดูที่หนูวางตรงนี้ มันไม่ถูกเลย
ป๊อปอิทไฟฟ้านะคะ
จริงๆหนูต้องวางตรงนี้แต่หนูมาไปวางตรงนี้หนูไม่รู้อ่ะ
ใครอยากได้ก็ไปสั่งได้เลยนะคะ มีหลายร้านเลย
น่ะหนูไปวางตรงนี้หมดเลย
มี pop it เคสโทรศัพท์ก็มีนะคะ
ได้ครับอย่าเพิ่งเก็บนะ
งั้น คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
นี่อันนี้
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อันเนี้ยเราได้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าเราได้พื้นที่ตรงนี้แต่แม่ไม่มีพื้นที่